ทุกคนนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เจอกับครูส้มอีกครั้งนะคะ นี้เป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ ที่เราเจอกัน วันนี้จะเจอกันในหัวข้อ การบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะของตนเองนะคะ เราเจอกันนี้นักเรียนก็จะได้ลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ ก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะคะ นักเรียนก็ต้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาก่อนนะคะว่าเราจะต้องมีความรู้อะไรบ้างก่อนที่จะไปลงมือปฏิบัตินะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ มาดูนะคะ ในส่วนของ เรื่องของบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่ารายได้รายได้ที่เรามาที่จะเอามาใช้จ่ายเนี่ยต้องเป็นรายได้หรือว่ารายรับที่เหมาะสม ซึ่งรายรับที่เหมาะสมก็ได้แก่หนึ่งนะคะ เงินที่นักเรียนได้จากจากใครคะ จากญาติผู้ใหญ่นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครอง บางทีครูนะคะ จากคุณครูนะคะ เงินที่ได้รับจากการทำความดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการได้รับทุนการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เงินที่ผู้ปกครองให้นักเรียนไปโรงเรียนเป็นอาจจะได้เป็นรายวัน เป็นรายสัปดาห์นะคะ หรือว่าเป็นรายเดือนนะคะ ต่อไปค่าตอบแทนที่ได้จากการทำงานที่สุจริตนะคะ เช่น อาจจะช่วยพ่อแม่ล้างจาน แม่ก็ให้ตังมานะคะ เป็นค่าแรงนะคะ เป็นการตอบแทนเรานะคะ ที่เรามีน้ำใจช่วยเหลืองานของครอบครัว ช่วยเหลืองานของแบ่งเบาภาระงานของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ไปนะคะ มาดูรายรับที่เป็นรายรับที่ไม่เหมาะสม เรารับเงินจากที่ไหนบ้างที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อที่หนึ่ง เงินที่ได้รับจากบุคคลแปลกหน้าที่นักเรียนไม่รู้จักนะคะ เอาเงินมาให้อย่าเพิ่งรับนะคะ สอง เงินที่ได้จากการลักขโมย ลักขโมยจากใครบ้าง อาจจะลักขโมยเงินพ่อเงินแม่นะคะ หรือเงินของเพื่อนของน้องนะคะ อันนี้ก็เป็นเงินที่ได้มาโดย มิชอบนะคะ ต่อไปเงินที่ได้จากการคดโกงผู้อื่น นะคะ ถ้าเกิดเข้าใจดีนะคะว่าคดโกงผู้อื่นในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ คดโกงแสดงว่าได้มาไม่ถูกต้องแน่นอนค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ค่าตอบแทนในการทำงานโดยที่ไม่สุจริตนะคะ ไม่สุจริตก็คือไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของ รายจ่ายรายจ่ายที่เหมาะสมรายจ่ายที่เหมาะสมได้แก่อะไรบ้างนะคะรายจ่ายที่เหมาะสมก็คือหนึ่ง รายจ่ายรถโดยสารประจำทางนะคะอันนี้ทุกคนนะคะบางทีเราก็มีความจำเป็นนะคะจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถสองแถวนะคะหรือบางทีเดินทางข้ามต่างจังหวัดนะคะก็อาจจะเป็นรถตู้นะคะค่าเครื่องบินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อไป ค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์การเรียนนะคะหนังสือเปิดเทอมนะคะเราจำเป็นมากที่จะต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะข้อที่สามค่ะ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะคะบางทีเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยกระทันหันนะคะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะคะข้อที่ห้าค่ะค่าอาหารนะคะเราจำเป็นต้องกินต้องใช้นะคะอาจจะต้องซื้อกับข้าวนะคะในแต่ละวัน นะคะ ต่อไปมาดูรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมบ้างมีอะไรซื้อของเล่นในราคาแพง อ่าอันนี้เป็นของที่ไม่จำเป็นนะคะซื้อขนมที่ไม่มีประโยชน์นะคะเราเคยเรียนแล้วนะคะว่าสิ่งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เนี่ยพิจารณานะคะถ้านักเรียน คิดได้ว่าอันเนี้ยไม่มีประโยชน์ก็ไม่พึงซื้อนะคะให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะ ชุดเสื้อผ้าชุดใหม่ตามเพื่อนบางทีซื้อตามแฟชั่นแต่ครอบครัวของเรานะคะบางครอบครัวไม่ได้มีฐานะทางการเงินที่พอที่จะต้องซื้อชุดใหม่ตามแฟชั่นอยู่เป็นประจำนะคะเพราะฉะนั้นประหยัดได้ก็ช่วยกันประหยัดผู้ปกครองนะคะซื้อเครื่องเขียนใหม่ที่สวยกว่าที่มีอยู่อ่าอันนี้กูจะเจอบ่อยมากเลยนะคะเครื่องเขียนเช่นพวกกบเหลาดินสอ กล่องเก็บดินสออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนใช้ให้คุ้มค่านะคะเราจ่ายตังค์ซื้อไปแล้วนะคะยี่สิบบาทสามสิบบาทใช้ให้คุ้มค่านะคะอย่าเพิ่งรีบซื้อใหม่นะคะ อ่าต่อไปนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็มาดูวิธีการนะคะวิธีการบันทึกรายรับรายจ่ายเราจะทำอย่างไรนะคะข้อที่หนึ่งนะคะจดบันทึกรายรับรายจ่ายทั้งรายรับและก็รายจ่ายเอาไว้นะคะข้อที่สองจดบันทึกรายการว่ามีรายการอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างนะคะ ถ้าซื้อก็ถือว่าเป็นรายจ่ายนะคะแต่ถ้ารับเงินจากผู้ปกครองถือว่าเป็นรายรับนะคะมีกี่อย่างแต่ละอย่างใช้เงินกี่บาทนะคะจดบันทึกเอาไว้ต่อไปข้อที่สามนะคะหาเงินที่เหลือในแต่ละวันนะคะเราทำอาจจะทำบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นรายสัปดาห์แต่เราต้องทำให้เป็นปกติทุกๆวันนะคะนำรายจ่ายทั้งหมดในแต่ละวันนะคะเช่น วันนี้นะคะ รับเงินรับเงินจากแม่แม่ให้เงินมาห้าสิบบาทนะคะ นำไปซื้ออะไรบ้าง ซื้อลูกชิ้นหิวอยากกินลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นยี่สิบบาท ห้าสิบบาทลบไปซื้อลูกชิ้นยี่สิบบาทเหลือเงินกี่บาทคะอ่าอันนี้นักเรียนต้องไปคิดเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูจะมีในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนได้ชมนะคะให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจนะคะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นมีตารางนะคะตารางมีทั้งหมดกี่ช่องนะคะเดี๋ยวนักเรียนช่วยกันดูนะคะว่า แต่ละช่องนะคะชื่อว่าอะไรบ้างแล้วหลังจากจบคลิปวิดีโอนะคะครูก็มีใบงานนะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับการจัดทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเราเองนะคะของเด็กหญิงเจอเจออ่าของเด็กชายเจอเจอนะคะของแต่ละคนก็คือต้องทำทุกคนนะคะนักเรียน ฝึกนะคะฝึกให้ ได้ลงมือปฏิบัตินะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะพร้อมแล้วนะคะไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
ดำกันไหมคะ รู้จักไหมคะว่าคืออะไร
ตารางการใช้เงินหรือเปล่าครับคุณครู
ตอบได้ใกล้เคียงเลยค่ะเต้ย ครูจะเฉลยให้ฟังนะคะ ว่านี่คือบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เพราะบัญชีนี้ไม่ได้บอกแค่รายจ่าย แต่บอกถึงรายรับ รายจ่าย และจำนวนเงินที่เหลือเก็บด้วยนะคะ
จริงด้วยครับคุณครู วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการตรวจสอบการใช้เงินของเราว่าใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสมหรือไม่
ทำยังไงครับคุณครู ผมอยากมีเงินเก็บเยอะๆบ้าง
ก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยของเรา
บัญชีรายรับรายจ่ายนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ครูจะสอนให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน โดยในช่องแรกจะเป็นวันที่ค่ะ คือวันเดือนปีที่มีรายรับรายจ่าย ช่องต่อมาจะเป็นการเขียนเป็นรายละเอียดของรายการรายรับรายจ่าย ว่าเราได้มาอย่างไร และใช้ไปอย่างไรนะคะ และช่องต่อไปเป็นจำนวนเงินของรายรับ และจำนวนเงินของรายจ่าย ว่าเราได้รับมาเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ เรามาลองทำกันนะคะนักเรียน โดยจะยกตัวอย่างการใช้เงินวันนี้กันดีกว่า ใครจะเป็นคนอาสาดี หนูเองค่ะ ดีมากค่ะพลอย ก่อนที่จะเขียนบันทึกรายรับรายจ่าย นักเรียนต้องเขียนวันที่ในช่องแรกก่อนนะคะ แล้ววันนี้พลอยได้เงินมาโรงเรียนเท่าไหร่คะ วันนี้คุณพ่อให้เงินมายี่สิบบาทค่ะ นักเรียนคนไหนตอบได้บ้างว่าพลอยได้เงินจากคุณพ่อมายี่สิบบาท จะให้ใส่ไว้ในช่องไหน
ในช่องรายรับครับ
ถูกต้องค่ะเราจะเขียนจำนวนเงินที่พ่อให้พลอยมาในช่องรายรับยี่สิบบาทจากนั้นให้เราดูช่องคงเหลือนะคะพลอยยังไม่ได้ใช้เงินดังนั้นพลอยจึงมีเงินในช่องคงเหลือยี่สิบบาท แล้ววันนี้พลอยนำเงินไปใช้จ่ายอะไรบ้างคะ วันนี้หนูเอาข้าวมาที่โรงเรียนหนูซื้อไอศกรีมไปห้าบาทค่ะ ใครตอบครูได้อีกบ้างว่าพลอยซื้อไอศกรีมไปห้าบาทจะต้องใส่ไว้ในช่องไหนคะ
ใส่ช่องรายรับครับ
ไม่ถูกนะคะพัดเพราะว่าจ่ายค่าไอศกรีมไปเป็นเงินที่เราจ่ายไปเราจึงต้องใส่ในช่องรายจ่ายค่ะจากนั้นเรามาดูที่ช่องคงเหลือกันนะคะว่าเงินของพลอยจะเหลือเท่าไหร่ เหลือสิบห้าบาทค่ะดีมากค่ะพลอยมีเงินยี่สิบบาทใช้ไปห้าบาทคงเหลือสิบห้าบาทแล้วพลอยซื้ออะไรอีกหรือเปล่าคะ หนูซื้อดินสอลายตุ๊กตาไปสิบบาทค่ะ ใครตอบครูได้อีกบ้างว่าเราจะใส่จำนวนเงินไว้ที่ช่องไหน
ผมตอบได้ครับ ใส่ในช่องรายจ่าย
ถูกต้องค่ะและตอนนี้พลอยจะเหลือเงินเท่าไหร่คะนักเรียน พลอยก็เหลือเงินห้าบาทค่ะ ใช่แล้วค่ะเราก็จะใส่จำนวนเงินนี้ไว้ในช่องคงเหลือแสดงว่าวันนี้พลอยได้เงินมายี่สิบบาทใช้เงินไปแล้วสิบห้าบาทตอนนี้พลอยเหลือเงินห้าบาทและพลอยจะเอาเงินที่เหลือไปทำอะไรคะ หนูจะเอาไปหยอดกระปุกที่คุณพ่อซื้อให้หนูนะคะจะได้เต็มไวๆ ดีมากค่ะพลอยที่รู้จักการออมเงินโดยเอาเงินไปหยอดกระปุกไม่ใช้เงินจนหมดนักเรียนเห็นไหมคะการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้เรารู้ว่าเราใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่และมีเงินเหลือเก็บหรือไม่เพื่อให้เรารู้จักใช้เงินได้อย่างเหมาะสมนักเรียนลองกลับไปทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองดูที่บ้านนะคะแล้วเรามาลองดูกันว่าใครใช้จ่ายอย่างเหมาะสมบ้าง
การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ได้ว่าในแต่ละวันเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ และเราได้ใช้จ่ายได้อย่างคุ้มค่าแล้วหรือไม่นะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เรามาดูเฉลยกันนะคะ ถ้าน้องๆต้องนำเงินไปใช้จ่าย เรียกว่ารายจ่ายนะคะ แต่ถ้าเราได้รับเงินมา เราจะเรียกว่ารายรับค่ะ พ่อให้เงินมา ยี่สิบ บาท เป็นรายรับค่ะ ซื้อขนม ห้า บาท เป็นรายจ่ายค่ะ ค่ารถโดยสาร สิบ บาท เป็นรายจ่ายค่ะ ขายกระดาษหนังสือพิมพ์ สิบห้า บาท เป็นรายรับค่ะ ซื้อนมสด สิบ บาท เป็นรายจ่ายค่ะ ยี่สิบห้า บาทเป็นจำนวนเงินรวมของรายจ่ายค่ะ สามสิบห้า บาทเป็นจำนวนเงินรวมของรายรับที่ได้ค่ะ สิบ บาทเป็นจำนวนเงินรวมคงเหลือค่ะ